I dare you to fix me. I'm crossing the line again.
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุช จะมาแกงเขียวหวานนะคะทุกคน ป้านุชก็จะให้ แฟนทำนะคะ เพราะแฟนป้านุชก็ทำแกงเขียวหวานเป็น เขาจะมีเครื่องแกงเขียวหวานของแกอยู่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ จะผัดพริกนะคะทุกคนจ๋ากำลังแตกเลยนะคะ <laughs> กำลังผัดพริกอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวแกงเสร็จนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะให้ดูอีกนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้แฟนป้านุชกำลังผัดพริกแกงนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ตั้งหม้อข้าวด้วย แฟนเขาจะทำเองเนาะ ทุกครั้งเลยนะคะทุกคน ป้านุชจะให้แฟนทำนะคะ ทุกคนจ๋า ดูต่อไปนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้ผัดพริกก่อนเนาะ เดี๋ยวแกก็จะเอาหมูลงไปผัด อีกนะคะ ตอนนี้ก็ต่อด้วยหมูนะคะทุกคน แกผัดพริกเสร็จแล้วนะคะ แกก็ เอาหมูใส่เนาะ ป้านุชไม่ได้บอกแกนะว่าแกจะทำแบบไหนนะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> เขาทำให้ทานบ่อยเนาะทุกคน เขาก็เลยทำได้นะคะ ทุกคนจ๋า
น้ำ
โอเค อันนี้นะคะ อันนี้เป็น ผงแกงเขียวหวานเนาะ เขาก็จะทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน ป้านุชไม่เคยแกงอย่างแกเนาะ <laughs> ดูฝีมือแกนะคะทุกคน เขาจะทำแบบนี้นะคะ แล้วอะไรต่อไม่รู้ เดี๋ยวป้านุชก็ <laughs> จะทำคลิปให้ดูใหม่นะคะทุกคน รู้สึกจะจาม <laughs> รู้สึกจะจามแล้วนะคะทุกคน <laughs> ป้านุชก็จะจามแล้วนะคะ <laughs> ทำไป ครอบครัวก็ทำไปนะคะทุกคนจ้า อันนี้เป็น <coughs> นะผงแกงเขียวหวานนะคะทุกคน โอ้ยฉุนมาก แฟนเขาก็ใส่1ห่อเนาะ แล้วก็มีพริกแกงด้วยนะคะทุกคนจ้า เขาก็จะกินเผ็ดประมาณนี้นะคะ อุ้ยป้านุชฉุนนะคะทุกคน อันนี้น้ำ พริกแกงเขียวหวาน <coughs> 1ถุงนะคะทุกคน โอ้ขออภัยทุกคนจ๋า เดี๋ยวดูต่อนะคะทุกคนจ๋า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ต่อนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> แล้วเขาก็เอาที่ผัดพริกลงไปใน ซองของแกงเขียวหวานนะคะทุกคน พริกแกงเขียวหวานเนาะ แกก็เอาไปผสมกันแบบนี้นะคะ <laughs> ป้านุชไม่เคยบอกแกนะคะทุกคนว่าจะทำแบบนี้แบบนั้นเนาะ เขาทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วแต่เขาเนาะ เขาทำอร่อยแล้วก็กิน ได้ คราวนี้แกจะใส่
Bamboo เห็ด
อ๋อ เอาหน่อไม้นะคะทุกคน หน่อไม้อัดเนาะ
อืมอร่อย
แล้วก็เห็ด ใส่ลงไปด้วยนะคะ <laughs> แต่เขาทำให้ทานบ่อยนะคะทุกคนจ๋า เขาก็จะเอาไว้อย่างนั้นเลยนะคะ แต่เขาเน้นให้ไก่สุกก่อนนะคะทุกคน ให้แห้งไง เหมือนถ้าบ้านเราก็จะเหมือนแกงหน่อไม้กะทิเนาะ อันนี้ก็เขาแกงเขียวหวานไง แกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้อัด แล้วก็เห็ดด้วยนะคะทุกคน ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย อุ้ย นี่เนาะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ยังไง เดี๋ยวแกก็จะ ต้มต่อนะคะทุกคนจ๋า ไม่ได้แค่นี้นะคะ แกก็จะเปิดไฟ ให้เดือดอีกครั้งนะคะทุกคน เดี๋ยวพาตอนไปดูตอนจบอีกนะคะทุกคนตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้
นี่นะคะ <laughs> ต้มถึง2รอบเลยนะคะทุกคนจ๋า คั่วแห้งเสร็จแล้วก็มาต้มอีกนะคะ แฟนก็จะทำประมาณนี้นะคะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะทุกคน ก็ทำอร่อยนะคะ ป้านุชก็ไม่ได้เคยบอกแกเนาะ แกจะทำด้วยตัวส่วนตัวของแกเองอะ ชิ้นหมูก็ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ สี่เหลี่ยมเลยนะคะทุกคน <laughs> โอ้ ตามใจนางเนาะ แล้วแต่นางจะทำแบบไหน ทุกคนจ๋า อ้าว เดือดมากแล้วเนาะ ป้านุชก็จะหรี่ไฟที่เลข10นะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ ใกล้จะกินแล้วหิว บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.